พาคุณผู้ชมไปดูภัยใกล้ตัวกันบ้างนะคะเพราะว่าช่วงนี้โอ้โหแก๊งมิจฉาชีพที่หลอกประชาชนให้ไปทำใบขับขี่เนี่ยอาละวาดหนักเลยนะคะกรมการขนส่งทางบกแจ้งความดำเนินคดีนะคะเพจที่มีการหลอกทำใบขับขี่แล้วกว่า52รายด้วยกันแล้วก็ยังพบว่ามีเพจปลอมอีกกว่า100เพจนะคะก็เตือนประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อแล้วก็อย่าโอนเงินเด็ดขาดค่ะ เรื่องนี้นายเสกสมอัครพันธ์รองอธิบดีกรมขนส่งทางบกและโฆษกกรมการขนส่งทางบกบอกว่ากรมการขนส่งทางบกนั้นมีการติดตามตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการทางกฎหมายเพจปลอมที่มีการแอบอ้างรับทำใบขับขี่อย่างจริงจังและต่อเนื่องโดยขณะนี้ได้แจ้งความดำเนินคดีไปแล้ว52รายด้วยกันและยังพบเพจปลอมกว่า100เพจซึ่งประชาชนสามารถตรวจสอบเพจปลอมเหล่านี้ได้นะคะหรือว่าหากประชาชนพบเพจ Facebook ปลอมเนี่ยขอให้รายงานนะคะบัญชีหรือว่าการกด report หรือว่าแจ้งเบาะแสมายังกรมการขนส่งทางบกได้โดยตรงหรือว่าที่สายด่วน 1584 ค่ะ โดยพฤติกรรมนะคะของกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยก็จะมีการนำรูปตราสัญลักษณ์ของกรมการขนส่งทางบกเนี่ยมาใส่ไว้ในรูปโปรไฟล์ หรือว่าบางทีก็จะนำเอารูปภาพของผู้ที่ได้รับใบขับขี่เนี่ยมาแอบอ้างนะคะเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือโดยจะมีการโฆษณาหลอกลวงบอกว่าสามารถออกใบขับขี่ได้ให้ได้เนี่ยโดยไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานขนส่งแล้วก็เรียกเก็บค่าใช้จ่ายในการดำเนินการอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 6,000 บาทซึ่งเมื่อผู้เสียหายโอนเงินไปแล้วก็จะมีการเรียกร้องนะคะให้โอนเพิ่มอีกแล้วก็เงียบหายไปไม่สามารถที่จะตามคืนได้หรือว่าจะได้รับใบขับขี่ก็คือเป็นใบขับขี่ปลอมเนี่ยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีการแอบอ้างนะคะในการอบรมต่ออายุนะคะใบขับขี่แทน โดยกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยก็จะแอบอ้างบอกว่าจะอบรมต่ออายุใบขับขี่แทนผู้เสียหายแล้วก็จองคิวให้ผู้เสียหายเข้ามาแล้วก็ถ่ายรูปทำใบขับขี่ที่สำนักงานเขตที่ทำขนส่งนะคะพร้อมหลอกให้ผู้เสียหายเนี่ยส่งหน้าบัตรใบขับขี่แล้วก็โอนเงินไปให้หรือว่าโฆษณาหลอกลวงว่าใบขับขี่หมดอายุนะคะไม่มีเวลาอบรมนะรับจองคิวพร้อมอบรมต่ออายุใบขับขี่ทุกชนิดข้อความจะประมาณนี้นะคะ ก็จึงขอเตือนประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อหรือว่าทำธุรกรรมกับเพจเหล่านี้เด็ดขาดจะทำให้สูญเสียทรัพย์สินและเอกสารส่วนบุคคลแล้วก็เสี่ยงได้รับใบขับขี่ปลอมนะคะซึ่งผู้ที่หลงเชื่อเนี่ยก็จะมีความผิดนะคะ ฐานปลอมแปลงหรือว่าใช้เอกสารราชการปลอมตามประมวลกฎหมายอาญาซึ่งมีโทษถึงขั้นจำคุกเลยนะคะตั้งแต่6เดือนถึง5ปีและปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาท ส่วนบุคคลที่แอบอ้างนะคะว่าสามารถอบรมต่อใบขับขี่แทนก็เข้าข่ายเป็นการช่วยเหลือมีความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดฐานปลอมแปลงหรือว่าใช้เอกสารปลอมตามประมวลกฎหมายอาญาต้องระวังโทษ2ใน3ส่วนของโทษที่กำหนดไว้ สำหรับความผิดที่สนับสนุนนั้นๆสำหรับบุคคลที่จัดทำเพจ Facebook ปลอมรับทำนะคะรับอบรมต่อใบขับขี่ปลอมถือเป็นการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์จำคุกไม่เกิน5ปีหรือว่าปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือว่าทั้งจำแล้วก็ปรับนะคะ รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกยังย้ำด้วยนะคะบอกว่าการขอรับใบขับขี่ทุกชนิดเนี่ยมันมีมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศแหละคือจะต้องมาดำเนินการที่สำนักงานขนส่งเท่านั้นนะคะกรณีผู้ที่ต้องการขอรับใบขับขี่ใหม่เนี่ยสามารถที่จะจองคิวล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า DLT Smart Q นะคะซึ่งสามารถเลือกสำนักงานขนส่งวันแล้วก็เวลาที่สะดวกได้ด้วยตนเอง อัตราค่าธรรมเนียมนะคะตามกฎหมายกำหนดรวมคำขอใบขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลชั่วคราวอยู่ที่205 บาทเท่านั้นใบขับขี่รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลชั่วคราวอยู่ที่105 บาทส่วนกรณีต่ออายุใบขับขี่สามารถเข้ารับบริการได้โดยไม่ต้องจองคิวล่วงหน้านะคะอัตราค่าธรรมเนียมในการต่ออายุใบขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคล500กับอีก5บาทใบขับขี่รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล255 บาทด้วยกันค่ะ